เอาตัดรถ โอ้ย ร้อนค่ะ เปิดน้องกี้ต่อนะคะลูกค้า งานชาย งานชายเอาขาจามลูกค้า
หากจำล้วน
อันนี้แบบว่าใส่แบบเข้าปงเข้าป่าเนาะ
อือหือนี่
หรือว่าว่า เดินเดินป่าเดินเขา
ทำงานก็สบาย
สไตล์แบบขาจ้ำล้วนคือขาแบบนี้นะพี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ชื่ออะไรวะพี่บอสใส่ได้ป่ะบอสใส่รีวิวโชว์ลูกค้าหน่อยอ่ะพี่บอสใส่ น้องเป็น plus size นะคะลูกค้า ส่วนใหญ่จะเป็น
เอออ้วนไปเลยไงงาน
ทรงผู้ชาย
อ้วนโอ้ยใส่ได้ปะ
น้องส่วนใหญ่จะเป็นทรงผู้ชายค่ะพี่
เนี่ยตัว
ถ้ามีผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงก็คงใส่ได้มั้ง
เด็กอ้วนไปเลยไง
มันใส่แบบคู่กันได้หรือมั้งลูกค้าตัวนี้เป็นขาจ้ำนะขออนุญาตโชว์งานล็อตใหม่นิดนึง
สวยมาก จำคอตตอนล้วน
ไม่ได้โชว์นานนะ ใครใส่ได้ตัวนี้สวย ขาจ้ำนะคะ ลูกค้าเป็นคาโก้อ้าวมาเข้ามาใกล้ๆ
จำคาโก้
ถ้าน้องตัวใหญ่ก็ใส่ประมาณนี้
นี่
ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส กับหันหลังครับ ขาจ้ำคือขาจ้ำจ้ำที่เท้านะคะ ลูกค้าข้อเท้านะคะ ตัวรีวิว ห้าพันสามร้อยพอ น้องปนแบรนด์นะคะ ส่วนใหญ่เป็นกระเป๋าคาโก้ด้านข้าง เหมาะกับแบบว่า ลูกค้าที่แบบว่าชอบเดินป่าเดินเขาหรืองานแบบมีสไตล์ก็จะชอบ
บอสใส่สะพานได้ปะวะ สวยมาก
สวยมาก เออสวยนะ
เอา สะพานสวยมากอ่ะบอสใส่บอสใส่
ลูกค้า ผ้าเขาอะใหม่ด้วยนะคะ งานเขาเป็นงานเบอร์หนึ่งล็อตส่วนใหญ่จะเป็น
สวยมากสะพานแบบ
จะเป็นคาโก้หมดเลย ขาจ้ำจะเป็นคาโก้ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
อ่า
น้องย้ำอีกทีน้องเป็นผ้าคอตตอนอ่ะ
รีวาย
อ๋อใส่รีวิวให้ดู
นี่รีวาย
น้องจะเป็นเนื้อคอตตอนโซฟาใส่ลูกค้าดูสิ เนี่ยน้องเป็นทรงผู้ชายเป็นส่วนใหญ่
นี่สีดำก็ไม่น้อยใจใครเอาใส่ดิ
มีทั้งมีคาโก้และไม่มีคาโก้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคาโก้
โกโก้ก็สวย
ขาจ้ำนะคะ
เออเดี๋ยวใส่โกโก้อันนี้ของผมนะฮะ
ขาจ้ำลง
อันนี้ของผมนะฮะไม่เกี่ยวนะ
ไม่คนละผ้ากัน อันนี้จะเป็นผ้าคอตตอนคล้ายๆผ้าบริฟอยลูกค้า
อันนี้ผมซื้อจากลูกค้าร้อยหนึ่งเหมือนกัน
มันจะเป็นผ้าคอตตอน ตัวไหนสวยแขวนเลยครับ น้องปนแบรนด์นะลูกค้า
ก็ใส่ทำไม
ใส่รีวิว
ไปรีวิวนี่ไง สวยแค่ไหนก็ดูโกโก้
อันนั้นก็สวยนะแต่โยนไปนู่นละ
โกโก้โกโก้ เนี่ย
สวยนะลูกค้า เป็นขาจำล้วนนะ
โอ้ คาโกนะฮะนี่ มีเงินป่ะเนี่ย
ล้วงอีกแล้ว มาตัวเข้ามายืนอ่ะ
อ่ะ สวย
ประมาณนี้ลูกค้าเอาไอ้โสภายืนซิเข้ากล้อง
สวยมาก นะ
มาลูกค้าตรงมานี่หันหน้าพร้อมกัน
นี่
น้องเป็นขาจ้ำแบบนี้นะคะพี่
นี่คาโก
ขาซ้ายอันนี้เด็กๆผู้ชายใส่ที่ร้านเห็นไหมทรงสวยใส่พอดีค่ะพี่ พาใครมาในแนวแบบ เดินป่า
อ่าสวยมาก
ชิวๆสายแบบเนี่ยน่ารัก
เฮ้ยให้เจนอันนี้แพงนะในช็อปพัน
แพงหนาลูกค้าแพงหนา
แพง
ไม่แพงธรรมดาแพงหนานะลูกค้าอันนี้ขาต่อทรงเหมือนทรงเดินป่าเลย
แพง เฮ้ยสีดำก็ไม่น้อยใจใครเนี่ยสีดำแบบ
ต่อไป
สวยมาก
จ้ำล้วนลูกค้าจ้ำล้วน นี่จ้ำล้วนลินินก็มาว่ะ มีลินินด้วยได้ได้ไงไม่รู้อะ
นี่สวยมาก มีแขวนด้วยนะลินิน
ไม่แขวนมันลินินมันยับว่ะ แก๊ป
นี
ตัวเล็กก็มี
่ สวยมาก
แต่เป้ามันยาวนะมันมันสำหรับผู้ชายถ้าเห็นผู้หญิงเป้าจะตื้น
ใช่ของผู้ชาย
ส่วนใหญ่เป็นของผู้ชายแหละนี่หรอสกอตของผู้หญิง
เนี่ยนี่นี่มันสำคัญเลย เดี๋ยวทอดก่อนร้อนมาก
เนี่ยมันจะเป็นแบบ
โยนเอ้ยโยนไปหมดแล้วเฮ้ย
เนี่ยพี่มันดูยากเนาะแต่ว่าน้องเป็นขาแบบเนี้ย
ไม่แขวนนะ
เนี่ยจะมีแบบเนี้ยยาง
เฮ้ยบอส พี่แขวนนะเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย
ๆไปแล้วนะ ไปอย่างไวนะพี่นะรีวาย
ร้อนมาก
อากาศมันร้อนพี่ไอตัวเล็กใส่ได้ป่าวะ ใส่ซ้อนไม่ไหวเนาะ อากาศมันร้อนมากพี่เมื่อกี้หนูใส่เสื้อชีฟองคลุมตัวเดียวหนูยังจะตายเลย
นี่สวยมากเลย
เปิดโชว์ไว้ก่อนเพราะว่ารถใหม่ไม่ได้โชว์นานแล้ว
มันล็อก ทุกชะตาว่ะ
ปีนึงยังเหรอ
ปีกว่า
ปีกว่า
แต่แต่บางความปีไม่เปิดเลย
สำหรับรหัสนี้ปีกว่า
เปิดเปิดแค่ปลายข่าวก็ไม่เปิดเลย
สำหรับปีกว่าเออปีกว่าสำหรับงานนี้ลูกค้านี่นี่นะขาจ้ำนะมีทั้งเป็นแบบสม็อกกับแบบใส่ยาง
มาก็หมดมาก็หมด อืม ใช่ มีหมดสดชื่น
มันจะมีน่ารักกล้าใส่ได้หรือเปล่า
เนี่ยเลยนี่หนีอ่ะ
อันนี้หนูใส่ได้
เอ๋แปะใส่ได้พี่เนี่ยไปทำไปชอบ
แต่ชอบแบบนี้เหรอ
อยู่แล้วพี่แปะใครไม่ได้นะ
ใส่
เนี่ยสวยจังเลยค่าจำล้วนเนี่ย ห้าพันห้านะฮะ
ตัวรีวิวห้าสามพอจ้ะ
ได้ลดไปเลยสองร้อย
เกือบล้มเลย ติดขา จริงๆก็หนาอากาศก็ร้อนลูกค้าจ๋า ไม่ใช่ผ้าบางนะตัวนี้ลูกค้า ผ้าซ้ายอันนี้ Time True
ผ้าคัตต้นน่ะ ผ้าคัตต้นน่ะ
เป็นผ้าคอตตอนนะคะลูกค้า
สวยๆอ่ะ
เออ American Eagle ค่ะ
มัน
นี่อเมริกันเหมือนกัน
สวยๆอ่ะหน้าตาลองมันในผ้าเลยอ่ะ
อเมริกันแหละ อะไรอ่ะสอง สองเอ้ยมาสองเลย ตัวรีวิวห้าพันสามลูกค้า หายใจไม่ออก
งงอะไรมาสอง <laughs> ยืนงง
เออ
สวยมากเนี่ยยีนก็สวย
ยืนงงในดงแมวลูกค้ากางเกงคอตตอนนะตัวนี้เป็นขาจ้ำนะ
แก๊ป
รีวายมาอีกแล้ว
แก๊ปครับ สวยมาก
รีวายไซส์ L ทำไมมันตัวเท่านี้เองวะ
ก็มีตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีคละใส่อยู่
เหรอ คือมันใส่สำหรับรัดๆเหรอ นี่คือไซส์ L
มันสวย
เนี่ยไซส์ L ลูกค้า แสดงว่ามันน่าจะเป็นเหมือนทรง skinny ป่ะ
นี่สวยมาก
ลีนินมาอีกแล้ว
ลินินเยอะมาก
ขาจ้ำมีลีนินด้วยนะไม่ใช่ไม่มีเห็นนะผ้าลีนินเห็นไหมคะ ขาจ้ำมีลีนินด้วยไม่ไม่รู้ว่าใช่แบบแนวพี่ๆไหม
เออแปะเขาชอบอย่างเงี้ยแปะชอบมากแต่ที่มีรอย
แปะชอบไหมเอาไหม
แปะ
อ๋อ
มาใส่แล้ว
แต่แล้วใส่ดิ พี่ตูนก็มาเร็วๆตูนมาพี่ตูน
ตัวเล็กด้วย
พี่ตูนชอบตรงนี้
พี่ตูนยืนงง
ใช่ ตูนมาใส่ลูกค้าดูพี่ตูนชอบ
เราชอบจริงๆมันไม่เห็นไม่ได้ลูกค้าไม่เยอะพี่ผมขอซื้อต่อพี่ผมขอซื้อต่อ
เพื่อ ริ้วๆเหรอ
นี่ไงไอ้ไอ้ที่มีรอย
นี่ที่มีหลาย
อ่า
อ่ารอยที่เย็บอ่ะ
สไตล์มันเป็นสไตล์
เป็นสไตล์แต่ชอบ
สไตล์พี่ตูน ค่ะบางแบรนด์ก็ไม่รู้จักนะบอกตรงๆ อ่ะ
นี่ไงสวยมากเฮ้ย
ขาจำ
เกือบโดน
โชว์งานไปก่อนลูกค้าสุภาขโมยแล้วหนึ่ง
โดนนะ นี่สวยอย่างเงี้ยสวยดูแล้วรู้สึกจะตาเลย
สุดสตาร์เลย
ดึงไปเลยโชว์ไปเลยเดี๋ยวเปิดอีกลูกนึงนะคะลูกค้าใครอยากดูงานไหนเพิ่มนะ
นี่ ลินิน นี
พิมพ์พิมพ์ให้หนูหน่อย่เดี๋ยวจัดการให้
สี่ โอเค ปิดตัวหนึ่ง
บิดไปแล้วหนึ่งคาโก้
อันนี้ของผมนะ
กระสอบหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสิบตัว
ต้องย้ำและย้ำอีกนะ
ประมาณหนึ่งร้อยสิบตัวนะพี่นะอันนี้ Uniqlo
นี่สวยมากจริง นี่นะ
อ๋อไม่ใช่ เอช แอนด์ เอ็ม ป้ายเขาชอบทำป้ายอย่างเงี้ยเป็นชุดๆคล้ายๆกันเป็นคาโก้ขาจ้ำค่ะลูกค้า เอช แอนด์ เอ็ม นี่ไม่ได้ขาดนะน้องเป็นไส้ในเห็นไหม
อืม
เป็นคาโก้ขาจ้ำหายากนะแค่คาโก้ก็หลายตังค์แล้วลูกค้า
ใช
คาโก้ไม่ตัวแพงเลย
่
แต่นี่คาโก้ด้วยจ้ำให้ด้วย
หมดเลยมีมามีหมด
สนใจในการใช้ผ้าด้วยนี่
นี
ค่ะตัวนี้ส่วย
ไม่เก็บ
สีนี้ใส่ใส่ได้เลยพี่
อันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงเขาใส่ได้
มิกแกงเจอร์ที่ไหนวะ
โอ้ยลายมันลาย
คาโก้ลูกค้า
ปลาสะโด
คาโก้ คาโก้ขาจำ ขาจำ
เฮ้ยสวย
ลูกค้าไปซื้อลาบูบูกันหมดแล้วมั้ง ไปซื้อบาลาบูบูกันหมดแล้ว
ไปในหมดแล้ว
ใครลงตลาดไหนแล้วตอนนี้ร้อนมาก ฝนเหมือนจะตกแล้วไม่ตกสักที
ใช่
เฮ้ยมีสีชมพูได้ไงอ่ะ
อย่าตกเลยพี่ตกพอปล่อยได้อยู่อย่าตกหนักนะตายตายหมดเลย บ้านเรารั่วด้วย
ภาษารัสเซีย
อืมอ่านก็สวย
ลูกค้าบางแบรนด์อ่านไม่ออกเลยนะเหมือนแบบสะกดด้วยภาษาอังกฤษไม่ได้
อืม ผมลืมแกวงหมดละ
ตัวนี้ก็เท่
มัวแต่โชว์ตัวสวย
ตัวนี้ก็เท่มาใส่ให้ดูเลย ที่ชอบแบบนี้แนวสไตล์คาโก้
ข้อแท้ข้อแท้
คาโก้ หลายตัวนะ
เนี่ยเลนินลายตัวมาก
มีทั้งเอวสม็อกและเอวปกตินะคะ แต่ส่วนใหญ่น้องจะเป็นแนวแนวคุมโทน หนูลูกถ้ามันล้นอ๋อล้นมันถึงไม่ล้นหรอ
แฟนเยอะก็ไม่ซวยหรอก
แล้วไม่เอาสีครีมขึ้นหน่อยอ่ะ
ลืมพี่ไปหมดแล้ว
สวยนะพี่จ๋าแขวนเยอะไม่ได้เพราะว่ามันแน่นผ้าเขาไม่ใช่ผ้าบาง ตัวนี้ป้ายกีก้านะคะลูกค้าตัวรีวิว
มาครับตอน
ห้าพันสามร้อย นะกระสอบหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสิบตัว สี่สิบห้ากิโล
เอามา
แขวนไม่ทันเหรอ ใครเอาตัวรีวิวบอกนะคะ ห้าพันสามร้อย นะ แล้วก็มีโปรโมชั่นซื้อสองลดห้าร้อยด้วยนะคะ ราคาปกติ ห้าพันห้าร้อย บาท นะคะ เป็นขาจำล้วนพี่จ๋า
อ่ะ
สีเข้มมองยากนิดนึงดูที่สีอ่อนนะคะ ขาจำประมาณนี้
สวยมาก
ใครเอาตัวรีวิวบอกหนูทีนะ พี่นะ ตัวนี้เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ